นะเพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวนะเกี่ยวที่หัวใจคุณเท่านั้นแหละคุณให้หัวใจกับพระเยซูหรือเปล่า คุณตายกับตัวเองแล้วให้พระเยซูอยู่ในคุณหรือเปล่าอันนั้นต่างหากที่สำคัญนะ ถ้าคุณตายกับตัวเองแล้วให้พระเยซูอยู่ในตัวคุณจริงๆน้ำพระทัยของพระเจ้า จะอยู่แน่นอนเพราะว่าพระเยซู เป็นคนที่ทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าเสมอ นะคะก็ฝากไว้ว่า เป้าหมายนี้จะเป็นเป้าหมายชีวิตของเราตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านค่ะ อยากให้เรายืนขึ้น นะคะขอทีมนมัสการ ขอให้เรายืนขึ้นนะคะเพื่อจะสำรวจตัวเราเองนะ ว่าเป้าหมายชีวิตของเรา เป็นอะไร นะคะ เราจะมีเป้าหมายชีวิตฝ่ายโลกอันนั้นแยกไว้ไม่เป็นไรนะแต่เป้าหมายชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณ เราต้องเป็นเหมือนอาจารย์เปาโลที่จะรู้จักพระคริสต์วันนี้จำอะไรไม่ได้ จำได้แค่เป้าหมายชีวิตของเราต้องรู้จักพระคริสต์ บอกคนข้างๆสิคะเป้าหมายชีวิตของเรา คือรู้จักพระคริสต์ เป็นเหมือนพระองค์ มากขึ้นนะคะโอเคจำอะไรไม่ได้จำแค่นี้นะคะเอาแค่นี้นะคะบอกเลยทุกวันว่าเป้าหมายชีวิตของเรา จะรู้จักพระคริสต์และเป็นเหมือนพระองค์มากขึ้น อยากให้เราอธิษฐานนะ สำรวจชีวิตของเราเองนะคะในเวลานี้ อยากให้ทุกคนได้สำรวจชีวิตของตัวเองนะคะว่า เรามี เป้าหมายอะไรในชีวิต ขอให้เรา ตั้งเป้าหมายชีวิต ที่จะรู้จักกับพระคริสต์มากขึ้น ที่จะรู้จักฤทธิเดชแห่งการคืนพระชน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเกิดใหม่ ความหวัง การรับมรดก ความรอดและการมีชัยชนะเหนือความตาย ที่เราจะรู้จัก และมีส่วนร่วมในความทุกข์ ของพระองค์ และที่เรา จะเป็น เหมือนพระองค์ในความตาย ที่เราจะทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า และตายต่อตัวเอง เราจะต้องตายต่อตัวเองทุกวัน และให้พระเยซูมีชีวิตอยู่ในเรา ขอพระเจ้า ประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ ที่จะสอนเราให้ติดสนิทกับพระองค์มากขึ้น ที่จะเป็นเหมือนพระองค์มากขึ้นทุกวัน พี่น้องท่านใด ที่คิดว่าที่ผ่านมา เรายังไม่ได้ตั้งเป้าหมาย ที่จะรู้จัก พระคริสต์มากขึ้น แต่เวลานี้ เราจะมีเป้าหมายชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณ ที่จะรู้จักพระองค์มากขึ้น ที่จะตายต่อตัวเอง และให้พระองค์มีชีวิตอยู่ในเรา ให้ท่านนั้น ยกมือขึ้นนะคะ ที่จะตอบสนองพระวจนะของพระองค์ที่เราจะตั้งเป้าหมายชีวิตใหม่ ที่จะมีชีวิต ที่เป็นเหมือนพระเยซู ที่เราจะ รู้จักพระองค์มากขึ้นและให้พระองค์มาอยู่กับเรามากขึ้นมาอยู่แทนที่เรา ขอพี่น้องที่จะ สัญญาที่จะ อธิษฐาน ที่จะอ่านพระคัมภีร์ ที่จะร่วมนมัสการ และที่จะประกาศ ข่าวดีของพระองค์ ไปยังผู้อื่น ขอพระองค์โปรดช่วย ให้ชีวิตของพระองค์ที่อยู่ในเรานั้นเป็นชีวิตที่จะทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า ที่เราจะเป็นเหมือนพระเยซู มากขึ้นทุกวัน ที่เราจะไม่ทำตามใจตัวเอง แต่ทำตามน้ำพระทัยของพระบิดา ขอบพระคุณพระองค์ ที่พระองค์จะทรง ช่วยเหลือเรา ไม่ใช่ ด้วยความสามารถของเรา แต่โดย พระคุณและฤทธิ์เดช ของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะช่วยเราให้เป็นเหมือนพระองค์ได้มากขึ้น ขอบพระคุณพระองค์ ที่เราจะตั้งใจ ที่จะมีเป้าหมายชีวิต ที่ได้รับการเปลี่ยนแปลงจากพระองค์อย่างแท้จริง ที่คน อื่นๆจะเห็นพระองค์ในชีวิตของเรา จะไม่เห็นตัวของเราแต่จะเห็นพระเยซูในชีวิตของเรา และที่เขาจะอยาก มีชีวิต เหมือนพระองค์มากขึ้นด้วย ขอบพระคุณพระองค์ในความรัก ในพระคุณ ในการทรงนำทั้งปวง อธิษฐานทูลขอ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน